สวัสดีครับผม silverjoe16 นะครับผม วันนี้นะครับก็จะมาวิจารณ์ยับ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 นะครับผม วิจารณ์ยับอนิเมะเรื่อง Shaman King คลิงคลิงคลิงนะครับ โอ้โห ผมบอกเลยว่าอนิเมะเรื่องเนี้ย โคตรห่วยอ่ะโคตรเหี้ย ตอนจบแม่งแบบ เหี้ย โคตรเหี้ยเลยครับผม กากชิบหายเลยครับ โอ้โหมึงไม่น่าทำเป็นอนิเมะเลยอ่ะโอ้โห โอ้โหโคตรกากอ่ะ เหี้ยเหี้ยจริงๆครับผมโอ้โห ตัวร้าย last boss เลยวะโอ้โห แม่งแบบโอ้โหลองจัดง่ายมากง่ายสุดๆโอ้เย่โอ้โห โอ้โหพระเอกนี่แบบโอ้โหอย่างกับโกคูในดราก้อนบอลไอ้สัสไอ้ yes โห แค่นี้แหละครับผมจบ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เมื่อกี้ผมดัก <laughs> ปั่นเฉยๆปั่น โอเคก็สวัสดีครับผม silverjoe16 นะครับผม <laughs> วันนี้นะครับ คือรายการวิจารณ์ยับครับผมวันนี้วิจารณ์อนิเมะนะครับอนิเมะที่จะมาวิจารณ์ในวันนี้ก็คือ Shaman King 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 ครับผมเวอร์ชั่นของปี 2001 นะครับผมก็มีเวอร์ชันเดียวแหละ <laughs> เอาจริงๆนะผมเพิ่งรู้จัก Shaman King เมื่อไม่นานมานี้เองนะครับโอ้โห ไม่น่าผ่านสายตาผมไปได้เลยนะเนี่ยบอกเลยผมไม่น่าพลาดเรื่องนี้เลยอะ Shaman King ไม่เคยเอาจริงนะตอนเด็กไม่เคยดูเลยผมไม่รู้จักเลยครับ <laughs> ผมก็เลยแบบมานั่งดู Shaman King ตั้งแต่ตอนที่1ถึงตอนที่64จบ นะครับผม ไม่น่าพลาดจริงๆอ่ะ ตอนเด็กไม่เคยดูครับผมเอาจริงนะไม่เคยดูครับ พูดถึงเรื่องย่อเลยก็แล้วกันเนาะ
เรื่องย่อการแข่งขันชาแมนไฟท์มีขึ้นทุกๆ 500 ปีตระกูลอัสคุระรอคอยเพื่อให้โยได้ลงแข่งขันครั้งนี้ โดยไม่ได้ต้องการให้โยได้ครอบครองโลก แต่เหตุผลคือต้องการให้โยยับยั้งการกลับมาของฮาโอ ซึ่งถือได้ว่าเป็นบรรพบุรุษของโย เมื่อ 1,000 ปีก่อนฮาโอได้เป็นชาแมนคิงและครั้งนี้ฮาโอก็ต้องการกลับมาเป็นอีกครั้ง วัตถุประสงค์ของฮาโอเมื่อได้เป็นชาแมนคิง และได้เกรทสปิริตมาครอบครองแล้ว คือฆ่าทุกคนที่ไม่ใช่ชาแมนบนโลกนี้ทิ้งให้หมดเพื่อสร้างโลกที่มีแต่ชาแมนและครอบครองโลกโยและพรรคพวกจึงต้องรับภารกิจในการหยุดยั้งฮาโอ
เฮ้อเดี๋ยวผมรีวิวเลยกันวิจารณ์เลยกันเนาะก็จากที่ผมดูเนี่ย Shaman King ฉบับปี 2001อะนะ เอาจริงๆนะ มันก็สนุกแหละ แต่ตอนจบเนี่ย มันดูตัดจบไปนิดนึงแบบ what the fuck are you doing man ประมาณนั้นครับผม โอ้โหฮาโอครับผม โอ้โหเหมือนแบบ ฮาโอเนี่ยมันเหมือนแบบว่าไอตอนจบอะนะฮาโอเนี่ยมันเหมือนโดนพลังบอลเกงกิอะประมาณนั้นอะบอลเกงกิดราก้อนบอลเนี่ยพลังมิตรภาพรวมกันแบบประมาณบอลเกงกิอะโอ้โหโดนก็ปราบง่ายเหลือเกิน แบบนั้นอะโอ้โหมันไปไม่สุดกะบอกเลย เหมือนโดนตัดนะมึงรีบจบไปไหนเนี่ย What the fuck are you doing man นั่น last boss นะโว้ยมึงมีพลังที่จะทำลายมนุษยชาติได้โอ้โหโดนปัดไปง่ายแบบนี้เลยเหรอโอ้โหจบได้ง่ายมากเลยครับโอ้โห เอาจริงนะมันก็สนุกกันแหละแต่ถ้าให้เปรียบเทียบระหว่างตอนจบของมังงะกับอนิเมะเนี่ยผมเลือกมังงะ ผมว่ามันดีกว่าถึงมันจะ ปาหมอนไปหน่อยก็เถอะซึ่งมันก็ตัดจบเหมือนอนิเมะนั่นแหละครับผมแต่แค่มันดีกว่าแค่นั้นก็ถ้าให้คะแนนเต็ม10เต็ม10ผมให้8พอนะฮะมันก็สนุกอยู่แต่มาตกม้าตายตอนจบแต่ผมก็ได้ข่าวว่า Shaman King เนี่ย จะกลับมารีเมคใหม่ในปี 2021 โดยเขาจะเอามังงะฉบับสมบูรณ์ 35 เล่มจบที่ไม่ใช่ไอ้32 เล่มที่แบบจบแบบปลาหมอนนั่นนะซึ่งเวอร์ชันนี้ที่เขาจะมาทำเนี่ยคือเวอร์ชัน 35 เล่มจบครับผมมาทำเป็นอนิเมะให้พวกเราดูก็หวังว่ามันจะสนุกนะครับและอีกอย่างอนิเมะเวอร์ชันนี้ก็ได้เพลงประกอบของอนิเมะ Shaman King ฉบับปี 2001 โอ้โหเพลงแรกด้วยมาใส่ผมโอ้โห อย่างเพลง Oversoul ในตำนานก็รอดูไปนะฮะอยากดูแล้วกันนะครับผม หวังว่าจะไม่จบแบบปลาหมอนไม่ได้มังงะที่ผมเคยอ่านนะครับ <laughs> อยากดูว่าผมก็ฝากความหวังให้ทีมงานเขาด้วยนะครับโอเค ก็มีแค่นี้แหละ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกิ๊งกิ๊งกิ๊งกันด้วยนะครับผมโอเคแล้วก็อย่าลืมโดเนทด้วยผมพระบาท10 บาทที่บาทใต้ description ด้านล่างนะครับผมไม่ว่าเป็น True Wallet PayPal PayPal ต่างๆนานาใต้ description ด้านล่างนะครับแล้วก็ see you again next video แล้วกันนะครับผมแล้วเจอกันครับในคลิปต่อไปแล้วเจอกัน yeah.